นี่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  ไฟจะเข้า
อันนี้ฝั่งเข้า
เอ่อเข้าแล้วก็ primary อ่ะมันจะมีสองขั้วใช่ไหมสมมติว่านี่เป็น L อันนี้เป็น N ถ้าเราป้อนอ่ะ
L N
เออ
ฝั่งเข้า อันนี้คือฝั่งออก
L ใช่แต่ทีเนี้ย ไอตัวเนี้ยที่บอกว่าที่บอกว่าเป็น เอ็น ที ซี มันผิดเพราะว่ามันคล่อมอยู่กับขดลวดเนี่ย ใช่ป่ะเนี่ยมันคล่อมอย่างเงี้ยมันเลยต้องเป็นวาริสเตอร์ เป็นวาริสเตอร์นะไฟ ไฟเข้านี่ใช่ป่ะผ่านฟิวส์ ฟิวส์เข้าไหน นี่มานี่
ทางฟิว
มานี่ เอ่อซ็อกเก็ตอยู่ไหน ซ็อกเก็ตอยู่นี่เนี่ยเพราะฉะนั้นเราต้องเอาไฟป้อนเข้านี่ ฝั่ง line ไล่ neutral ไฟเข้านี่แล้วเราก็ไล่มา อีกข้างหนึ่งมันมาไหน นี่เข้านี่
อ๋อดูตาไม่สีเขียวทึบๆนี่
อ่านี่เพราะฉะนั้นเราต้องเอาไฟป้อนเข้านี่
ตอนนี้กับตรงนี้
กับเข้า ขาหนึ่งกับขาหนึ่งกับขาสี่ หม้อแปลงนี้ทำงาน
ค่ะ มาดูจากสายลายนี่ตรงนี้มันสุดแค่ตรงนี้นี่นะ
อ่า
อันนี้มันเข้ามานี่ตรงนี้ก็สุดแค่ตรงนี้
ใช่ป่ะ
อันนี้หมดสุดนี่
เนี่ย วงจรมันมีอยู่แค่นี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาจะเอาฟิวส์เขามาต่อป่ะในฟิวส์เนี่ย ต่อข้ามมาหาซ็อกเก็ตเนี่ยเนี่ยตัวเสียบขาเสียบ ไฟต้องป้อนเข้านี่
ค่ะ
ไฟลายเนี่ย ไฟจะต้องเข้าขานี้ กับขานี้
L N
อ่า แอล เอ็น
เนี่ย L อันนี้ N
อ่าว่าเข้ามาหาหม้อแปลง หม้อแปลงนี้ทำงาน นะ เพราะวาริสเตอร์เนี่ยมันช็อต
ค่ะ
line กับ neutral ช็อตกันเนี่ย ก็เลยทำให้ฟิวส์ขาดไฟเกินเดี๋ยวต้องดูว่าหม้อแปลงเนี่ยรอดรอดเปล่าหม้อแปลงยังอยู่หรือเปล่า
ทีนี้อาทิตย์นี้อาจารย์ว่างไหมอ่ะ
ผมบอกไม่ได้ว่าผมต้องวิ่งเอารถไปคืนเขาด้วย
อ๋อ
รถยืนรถน้องมา ผมมันมันไม่แน่นอนไงรับปากเดี๋ยวเสียหมา ไม่เสียคนเสียหมา เขาจะเอาเอาไว้เหรอ
เพราะอันนี้เขาก็มีไอ้นี่อยู่นะมีของแช่ แต่ตู้เมื่อกี้ของสดแต่อันเนี้ยของแห้งหน่อย
เก็บเก็บไปนี่แล้วเนี่ย นี่เปลี่ยนตัวนี้ออกก็ใช้ได้แล้วเนี่ย เปลี่ยนตัวนี้ใส่ฟิวก็ใช้ได้แล้วเนี่ย
ก็ต้องไปลองไม่รู้ตัวนี้เสียไหมใช่ไหม
ไม่เดี๋ยวไฟออก
ถ้าไฟออกอะ
ไฟออกนี่ก็ถือจบแล้วเดี๋ยวต้องดูบิดบิดนี่พังเปล่า เอาตัวนี้หรือว่า เอาตัวนี้ป่ะ
เอาตัวนี้ก็ได้ค่ะ
ตัวนี้แหละ เออ เอาตัวเนี้ย มันจะเข้าฟิว แล้วก็ไปเข้า
เข้าฟิว
เอ็น ที ซี
เอ็น ดี ซี
เข้าหม้อแปลง
เข้าหม้อแปลงตัวนี้
อืม ก็ แปลงกันเหล็กที ทีหม้อแปลง ไอทีซีก็ต่ออย่างเงี้ย แล้วตั้งมาต่อนี่ ก็
ไฟเข้าฟิวส์เข้าวาริสเตอร์เข้าหม้อแปลง
เออ
อันนี้คือภาคไฟเข้า ภาคจ่ายไฟเข้า
เออแล้วก็ ออกมาออกมาใส่บิดทีนี้ก็ออกมาบิดเข้าบิด
เข้าบิดบิดคือตัวดำๆนี้
แมน
บิดคือทำหน้าที่อะไรคะ
แปลงไฟกระแส
แปลงไฟกระแส เอ ซี เป็น ดี ซี
แมน
แล้วก็ไปเข้าตัวนี้ไหม
แล้วอ่าแล้วเขากองที่ C เลย เนี่ย C บวกในลบเนี่ย
ไปเข้าตัว C มีบวกมีมีขาบวกขาลบ
เออ C
ไอ้ขั้วบวกขั้วลบ
ให้มันเล็กลงเล็กลง
ซีกระป๋องแบบนี้
เนี่ย
อันนี้ก็เรียก C กระป๋อง
อิเล็กโทรไลต์
อิเล็ก C อิเล็กโทรไลต์ หรือว่า C กระป๋อง หรือว่า C มีขั้ว
อืม
แมน
ฝั่งนี้ลบที่มีสีนี่
สีขาวคือลบ
เออนี่ฝั่งนี้ขาลบขาลบขาลบนี่ขานี่ขาลบนี่ขาบวก
ขาลบ
ขาลบ
ค่ะ
สังเกตถ้าซื้อไม้ใหม่ขานี้จะสั้นกว่าเพื่อน ขาบวกจะยาว
อ๋อ ขาบวกจะยาว
อันนี้เขาตัดแล้วมันเราก็ไม่รู้เราดูสีเอา
อืมเพราะอันนี้สี
หมดแล้วบัตรจีเขาแข็งบอดแล้วครับ
โอเค แล้วออกจากซีกระป๋องนี่ไปไหนต่อคะ
พี ที ซี เรียบร้อยหนึ่ง โอ้นี่ของใครไม่เก็บวะเนี่ย